โต๊ะ โต๊ะโต๊ะ
ทางเข้า
ทางไป
ทางเข้า
ทางเข้า
เดินขาม
เดินทาง
ไฮ วังเวียงเหรอ
จักวะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม MIN LAMBO MIN LAMBO นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วังเวียง ชนบทวังเวียงนะครับ ไม่ใช่ในตัวเมืองนะในตัวเมืองวังเวียงจะ เจริญอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นออกมานอกเมืองหน่อยๆมันเป็นชนบท หรือสนามกีฬา นะครับประมาณนี้ เหมือนทางมาเฮียนเขาบ่หรอ
ทางเหี้ยมันเมาอ่ะ
ไปดู
ไปดิวะ
เออไป
ไปไปเยอะ
ไปพวกเรา
ครับเอา
มาเปิดแมปถ้าไปไม่ได้เราก็กลับนะครับถามเลยถามเลย ก็เป็นทางนะครับเป็นผู้สาวเดี๋ยวใครเจอใครสวยๆเราก็จะโบกมือไป สาวสวยมากเลยนะครับ ใครสวยๆเราก็จะโบกมือให้ อันนี้เป็นบ้านของ คนแถวนี้ โอ้ทางนี้ยอดแสง
ผ่านคนหรือเปล่าไม่อยากทางตันเลย
ตันก็เรียวครับ มันก็มีทางมาเรื่อยๆเนาะ
ไปแล้วบ่แม่นละตันละ
ตันนี่ ตันนะ ครับนี่คือบรรยากาศวังเวียงคุณจะเห็นภูเขาทุกที่ ไม่ว่าจะไปไหนซึ่งตรงนั้นสูงมากนะครับสูงใหญ่ กลัวตันเนี่ย
เพื่อพัน
คุณทองนะครับพาผมมาบอกว่าอยากจะมาสำรวจแมป ที่วังเวียงว่ามันจะเป็นยังไง
ตันนี่ดี
ตันอีหลี เงียนเขา
ไม่ขอแล้วไปแล้ว
เออไม่ได้นะทุกคน
ไม่ได้แล้ว
กลับแล้วกลับแล้วอันนี้เป็นภูเขาสวยนะ สวยสวย คือ เราก็มาเราถึงจะรู้นะครับว่าไปได้ไม่ได้ เมื่อกี้กิน ปิ้งหมูปิ้ง ไอ้ปิ้งควายนะครับแซ่บอยู่ เออผมจะบอกอย่างหนึ่งนะอย่างหนึ่งเลยคือ กับข้าวที่เนี่ยที่วังเวียงเนี่ยนะครับ ผมกินกับคุณทองสองคนข้าวสองจาน
สามร้อยมั้งใช่ไหม
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยบาท
กะเพราที่เนี่ยแพงมากเลยแต่ก็ เรากินไปแล้วครับก็ต้องจ่าย ห้าร้อยกว่าบาทด้วยนะห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับข้าว ข้าวหนึ่งจานเอ้ยข้าวสองจานสองคนเนี่ย ก็ถือว่า
แพงเติม
แพงแพงเติบเลยแหละแพงมากด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเข้าใจว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเรามาเสียตังค์ขวาขวาขวา ชิดขวาไว้ขับรถอย่าหลง มันจะชิดซ้ายตลอดเลยนะครับไอ้ทอง
มันคิด
มันจะพาผมตายหลายรอบแล้ว <laughs> ผมยิ่งแขนไม่ดีอยู่ อันนั้นเป็นน้องๆนะครับเราอาจจะให้เงินถ้าเขาสวัสดีเรา เออ ใส่กันเนาะ เรา friendly นะครับเขาก็ friendly เนี่ยทางหนาทางหนาเสื้อแดงเสื้อแดง เสื้อแดงข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับผมจะให้ทุกคนดูเสื้อแดงข้างหน้า สาว โอ้รุ่นใหญ่แล้วนะครับ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
แต่ทองชอบอย่างนั้นนะครับ
ใช่ขวาวะ
ไม่รู้อะ ขวาไปขั้นข่ายจะออกไปทางนั้น นี่เป็นบ้านคนนะครับทุกคนเป็นบ้านเป็นอะไรเนี่ยดูทุกคนดูเห็นไหม ข้างหน้า เป็นภูเขาเป็นบ้าน อันนี้ร้านค้าร้านสระผมนะครับ โอ้เอ้าเสาไฟตั้งในบ้านเลยวะเสาไฟแรงสูง
เรียกว่าได้เงินนะครับบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ได้เงินครับตื่นขึ้นมามีเสาไฟแรงสูงทุกคนเห็นได้ไหม
ได้เงินนะ
เออเขาขี่กันอะบนฟ้า ผมไม่รู้ในโกโปรเห็นไหมนะแต่ผมถ่ายให้ดูอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดบนฟ้าไม่ใช่นกนะครับ มันคือพารามอเตอร์ ใช่ไหม หวังว่าจะเรียกถูกนะครับอันนี้คือสาวนักเรียน สาวเด็กน้อย เรา ถ่ายอย่างเดียวนะครับ ประสบการณ์ ครั้งหนึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่มาวังเวียงนะครับอันนี้สาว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  สาวสาวทุกคนสาวสาวสาว เป็นครั้งแรกกับคุณทองที่มาวังเวียงผมไม่เคยมาวังเวียงมาก่อน เคยเคยผ่านไปหลวงพระบางเลยนะครับแต่ครั้งเนี้ยมาแวะที่วังเวียง เพราะไม่เคยก็ต้องมาลอง แต่บรรยากาศที่วังเวียงเนี่ยชนบทกว่าหลวงพระบางนะครับหลวงพระบางจะ อ่าผมในความรู้สึกของผมนะ ผมว่าหลวงพระบางเจริญกว่าวังเวียง แต่ก็แล้วแต่คนชอบครับเพราะว่าหลวงพระบางมันเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของลาวมาก่อน มันก็ต้องเจริญอยู่แล้ว เนี่ยบ้านเขา รวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ บ้านหลังใหญ่มากนะดูดู เหมือนที่ประเทศไทยเราเลยนะครับ แต่วันนี้วันที่หนึ่งเขาฉลองกันอยู่ ข้อดีอย่างหนึ่งนะถ้าคุณเห็นใครคุณก็ สามารถทักทายได้แล้วไม่พอ คุณยังสามารถ ขอนั่งแจมกับเขาได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นสายตอดกินฟรี คุณได้ยินเสียงเพลงบ้านไหน คุณเข้าไปตอดกินได้เลย เขาก็ต้อนรับคุณนะ ถ้าคุณกล้าตอด
เฮ้ยเรา
ใช่ไหมทอง
เราจะลองนะ
<laughs> เราจะลองไหมล่ะครับ จอดรถแล้วก็ถามทาง ถามเสร็จก็
ก่อน
เป็นหยังน้อ
เออ
กินข้าวบ่โอ้กินน้ำแน่สินะ คุณก็จะได้กินเลยครับ เนี่ยอันนี้เป็นทางไปไหนไม่รู้นะ
เราไม่รู้เหมือนกันนะเราไปมั่ว
เราไปแบบไม่มีแมปไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าเกิดเราหลงเราก็เปิดแมปกลับ แค่นั้นเอง
แต่ว่าลอดอุโมงค์ลอดทางรถไฟหรือเปล่า
โอ้ถอดทางรถไฟว่ะรถไฟอย่างรถไฟความเร็วสูงลองหมดล่ะไปรถไปรถคันมีคนมาอยู่ ถามด้วยถามด้วย
เราไปจอดถาม
เหยียบขี่แล้วมึง
ที่ทางรถพวกอะรถบรรทุกแล่นวะว่าทาง
ทางรถบรรทุก
เออทางรถบรรทุก
รถบรรทุกมันลอดใต้รถไฟได้อยู่
สูง
ตำอุบาท ขายที่ดินนะครับใครสนใจเออ
เบือหรือเปล่า ว่าเบือ
ที่ดินที่ลาวนะครับผมเห็นกับคุณทองยังสงสัยกันอยู่ คนลาวช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่าเขาขายยี่สิบสองล้านกีบมันใช่เบอร์ไหม <laughs> หรือเขาขายยี่สิบสองล้านจริงที่ในวังเวียงนะยี่สิบสองล้านกีบ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็หลักหมื่นเองนะประมาณเท่าไหร่ ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นบาทเองใช่ไหมเขาขายเท่านี้จริงๆเหรอ ผมว่าโบแมนดอก
เบอร์
เบอร์ละคิดว่า
เออเบอร์โทรศัพท์
นะครับเป็น คนก็สวนไปสวนมาแสดงว่ามีหมู่บ้าน อันนี้ควายนะครับควาย อันนี้ควายนะครับเห็นไหม ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่อยู่กับภูเขานะครับที่ดินเขากว้างมากเลยนะคนแถวเนี้ย แล้วภูเขาก็สวยนะครับสำหรับคนที่ชอบวิวชอบอะไรภูเขาอย่างเงี้ย บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดที่วังเวียงนะครับวังเวียงก็ดีบรรยากาศดีนะครับให้อารมณ์เที่ยว ไม่เหมือนหลวงพระบางนะไม่เหมือนหลวงพระบางอันนี้แบ๊นะครับแบ๊ เห็นไหมเห็นไหมมันร้องแบ๊แบ๊
แวะแวะ ลองแวะแวะ
แซ่บนะแบ๊นะคุณทองกินมาแล้ว คุณทองบอกว่าแซ่บมากเลยนะครับ แต่มันจะคาวจะกุยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ก็อยู่ที่กรรมวิธีการทำ ผมไม่รู้จะบรรยายอะไรให้คุณผู้ชมฟังนะเพราะว่า ผมไม่ได้มีสคริปต์นะครับ <laughs> ผมพามาดูแบบชนบทลาวเลยนะเนี่ย
มัน ไม่ใช่บ่แม่นเบิดหรอบ่ เบิ่งทรง
อาจจะมีหมู่บ้านอยู่ อาจจะมีหมู่บ้านข้างหน้า
รอดูแมป
หรือไม่มี น้ำมันมึงหลายเหรอ
เหลือสามสิบ
เออ ได้ครับครับได้
สามขีดอีกทีได้ตายเลย
อันนี้เป็นคลิกนะครับ แวนคลิก
เบิ่งอ่ะดูทางครับไม่มีอะไรแล้วนะครับข้างหน้า หมดแล้ว
มีอย่างแล้ว
เออ
มีกลับตัวขั้นไปไกลกับอันนี้อันนี้ระวังวัว
เราจะกลับ
อ๋ออ๋ออ๋อห้านี่ เดี๋ยวรถ กระสีล่ม
เขาขุดนะครับ
เขาขุด
แล้ว
ระเบิดภูเขา
ระเบิดภูเขา
แล้วก็เป็นบ้านคนเลยนะทุกคนคือบ้านเขาเนี่ยอยู่บนเขาเลยนะ น่าสนใจ ชีวิตไลฟ์สไตล์อย่างนี้ก็ดีนะผมว่า น่ะตรงนั้นมีแต่ภูเขาหมดเลยทุกคน เห็นไหมข้างหน้าภูเขานั่นนะอันนี้ก็เขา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  วิวสวยมากทุกคนเนี่ย ที่วังเวียงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้เห็นไหมมีแต่ภูเขานะ
ดูพารามอเตอร์ครับ
เนี่ยภูเขาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อเขาบินกันเนี่ยเยอะเลย ผมอยากบินอยู่ แต่ว่า ไม่มีคนบินด้วยนะครับคุณทองไม่บิน เนี่ยบอลลูนก็มีนะครับตรงนั้นมีบอลลูนด้วยตรงนั้นนะ เขาก็ขึ้นกัน แต่ไม่อยากขึ้นบอลลูนเพราะว่าขึ้นไปเผื่อปวดขี้นะครับ ปวดขี้แล้วแย่เลยนะกว่าจะบอลลูนจะลงเนี่ยก็เป็นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้ แต่ละรอบนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ขึ้นดีกว่า โอเค let's go ผมจะต้อง
ดูเอาครับ
ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจออะไรเด็ดๆจะถ่ายให้ดูนะครับ สวัสดีครับ คุณทองกำลัง
นี้เราอยู่ที่เอ่อ สะพานฟ้าครับ
วังเวียง วังเวียง นี่คืออย่างเขาล่องกันไปเบิดละ เราไม่ได้ไปนะ เราไม่ได้ไป
เราจะเรา ประมาณห้าหกกิโลนะครับพายเรือ
พายเรือเท่าไหร่วะ
ห้าโลเขาว่าเขาว่าราคาเขา
ห้าโล พายเรือห้ากิโลนะครับเรา เราเอามอไซค์มาเราไปไม่ได้ถ้าเราไปเราเราต้องทิ้งมอไซค์ไว้ที่นี่แล้วก็ มันจะล่องไปเรื่อยจนสุดวังเวียงเลยนะครับซึ่งเราจะไม่มีรถมาเอามอไซค์ที่นี่ อันนี้คือสาวนะครับ <laughs> เออเขากำลังจัดลงนะครับ ไป นั่งละ นั่งละนั่งกลับตัว ขึ้นสะพานอยู่บ่ เป็นอยู่บ่ ขึ้นอยู่บ่สะพาน ไป เราจะขึ้น ขึ้นสะพานกันแล้วนะครับ ดูกันว่าบนสะพานจะ วิวเป็นยังไงมุมมองจะแบบไหน ระวัง ระวัง ระวังครับระวังระวัง
อะไรครับ
ระวังเขาจะเรือลงเลยดีกว่า เขากำลังมาล่องเรือกันนะซึ่งผม ไม่ได้ มาพายเรือกันหรอก คือผมอยู่บ้านอยู่หนองเลิงอ่ะ อยู่บึงกาฬนะครับ เราพายประจำอยู่แล้วเราขี่เรือมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ ไม่มีความจำเป็นจะต้องมาล่องเรืออะไรที่นี่ แต่มันก็บรรยากาศมันต่างกันมันสวยกว่านะครับที่นี่มันน้ำมันสีเขียวเห็นไหม น้ำสีเขียวอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่มา อยากจะขึ้นไปอยู่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นลองขึ้นไปดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้มันคุยแต่กับสาวนะครับ ไม่เหมือนผมเลยนะผมมาเที่ยวไม่ได้มาหาสาวแต่มันมาหาสาวนะครับ ก็แปลกนะเมื่อวาน ไม่รู้จักกันนะครับแต่ไปเข้าดาวด้วยกันผมก็เงินมันอยู่ ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบน ที่จอดรถนะครับ ที่บ่อน บ่อนจอดรถ ผมโคตร ชอบเลยนะบรรยากาศ เย็นดีมากที่นี่หนาวมากนะ ขึ้นได้ไหม โอ้ถ้าไป ไม่เสีย เขา ติดป้ายไว้เฉย แต่ไม่ได้เสียปี้นะครับน่าจะเป็นช่วงเทศกาลฟรี ไปเราไปเลย
มีคนถ่าย
ไม่มีคนขายเราก็ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นภูเขา สะพานฟ้าสวยมากนะครับเรารอ เขาถ่ายไปก่อนนะ
สวยว่ะเอาใหม่
เราต้องรอเขาถ่ายแล้วก็
เอาต่อด้วย
ค่อยไป เป็นสะพานตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะเราสามารถไปกินไปอะไรได้ โย่
ขอโทษ
เดี๋ยวเราจะไปแล้ว
ก็ว่าอยู่มันก็แปลก
ขึ้นมาบนสะพานแล้วนะครับเราจะเห็น people ที่กำลัง โอ้อีทแอดอีทแอดนะ อย่าโยมสิ
มันคือโยก
อย่าโยมนะ
ใครใครโยก
ให้โยม มันดึงดังดึงดังอ่ะทุกคนมันเหมือนสไลเดอร์ เออมัน springboard ครับ
ดูนะครับ เยอะมากครับ
ฮะ
พายมาจากข้างบน
ผู้ใดสาวมึงอ่ะ
บอกว่าเขาพายพายคัน
บอก อันนี้วิวดีจริงนะคุณทอง กางแขนดูคนด้วยนะครับ
มาแล้ว
เออมุมจัดมุมผมจัดมุมให้ได้นะครับ อันนี้เราจะเห็นเอ่อตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนจุดที่สองนะครับมันมีจุดแรกที่แบบปลายทางเลยเราเป็นร่องแก่งมาจากตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นจะไกลมากซึ่งใครที่ชอบก็ไป เห็นไหมเขากำลังมากัน เดี๋ยวไปดูในเอ่อ กล้องใหญ่
สาวๆไปฝากนะครับ
เออสาวๆเยอะมากเลย
สาวๆถ่ายสาว
โดยเฉพาะสาวขายเลขนะครับสาวขายเลขเมื่อวานนี้ยังติดอยู่ในใจของคุณทอง ซื้อแต่วันนี้ไปซื้ออีกนะซื้อเลข คือมามาลาวเนี่ยต้องซื้อเลขนะไม่ซื้อไม่ได้ ถ้าไม่ซื้อนี่คือ ยังมาไม่ถึงนะครับ ดูดูดูใน GoPro ไม่เห็นนะทุกคนขออภัยกันด้วย ไปดูในกล้องใหญ่เดี๋ยวผมตัดภาพให้ดูนะครับสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย แต่สวยกว่าสาวก็บรรยากาศที่นี่แหละครับ คุณต้อง ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองในวิวทิวเขาในกล้องเนี่ยเล็ก มันเหมือนเป็นภูเขาธรรมดาที่ มันไม่ได้มีมุมเชิงลึกเชิงกว้างอะไรเพราะฉะนั้นคุณเห็นในกล้องมันจะแบบเหมือนก็รู้ว่าเป็นภูเขาธรรมดาไม่ได้สูงมาก แต่เมื่อเรามาเห็นกับตาทุกคนผมจะบอกเลย ผมเห็นภูเขาอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ มันใหญ่กว่าที่เราจินตนาการไว้ในกล้องนะครับ พูดได้อยู่ <laughs> จากแล้ว เนี่ยภูเขาข้างหลังผมมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องถ่ายอะ ตั้ง ตั้งกล้องถ่าย เอาละ ตั้งกล้องถ่าย ยังไงเป็นไง
จะถ่ายสาวๆต่างๆรอรอถ่ายสาวๆรอจะถ่ายรอถ่ายสาว
<laughs> เรา เดี๋ยวเราจะตกฮะ โอ้ ครับเมื่อกี้ก็เป็นมุมฉากหนึ่งนะเอาไว้ลง story Facebook นะครับใครที่ ถ่ายดูช่องผมก็อาจจะถ่ายคลิปลง story เป็นนะครับเพราะว่าผมก็สอน สอนเอ่อถ่ายมุมนั้นมุมนี้บ้างนะครับ จอบอย่างเดียวเลย <laughs> มันซูมมาได้มันต้องกล้องไอ้โทรศัพท์
เฮ้ยดีกูดีดีถ่าย
ต้องโทรศัพท์
วิดีโอที่สุด
วิดีโอดิ
คันเขามาเป็นเรา คันโมมี่ผู้ชายนางทายขึ้นทาย
ใครโยงเนี่ยทำไมติงยึกยักยึกยักอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่รู้ใคร นี่ใครขึ้นไปเซยก็โขดหินนะบอก
จักแล้วเขาก็สิเบิ่งก็เห็นก็ลบเอาตัว
อ๋อคือคนพายมาเป็นเนาะ
เกยก็ ยืนขึ้นล่ะ เขาก็ไอ้ล่องมาเป็นคู่ๆนะครับ แต่ก็จะมีบางลำที่มีแต่ผู้หญิงล้วนมีผู้ชายล้วน ก็นั่นแหละครับ เออผมจะอยู่ที่นี่นานแล้ว ผมอยู่ที่นี่นานแล้วจะถ่ายมาจะสิบนาทีแล้วนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะตั้งแต่ข้างล่าง เนี่ยอันนี้เขากำลังเตรียมตัวเขาจะออกตัวนี้เป็นจุดที่สองนะครับ คือจุดนั้นนะถ้าเป็นเริ่มจากจุดนั้นมันจะห้ากิโลเขาบอกผมผมถามเมื่อกี้ ถ้าจุดนี้ก็ประมาณสี่กิโลนะครับไปจนสุดวังเวียงเลยมันจะเป็นน้ำอ้อมน้ำโขงไปไปดูในแมปเอาแล้วกันนะครับ เนี่ยเป็นร้านอาหารกินได้ ตรงนั้นก็ร้านนะครับเดินไปเดินมา ถ้าก็ต้องก็ไปเข้าฝั่งนี้แหละครับร้านอาหาร สะพานสีฟ้านี่นะครับสีฟ้าจริงนะ มาทาสีเอา นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปอีกที่หนึ่งละ บรรยากาศสวยตรงนี้ แต่วังเวียงอ่ะมีที่สวยๆเยอะมากนะครับ ผมจะไปให้พยายามไปให้ครบทุกที่นะ เพื่อผมจะได้ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องพลาดอะไรสวยๆนะครับ โอเคแล้วเจอกันใน สถานที่ต่อไปนะไม่ใช่คลิปต่อไปหรอกผมจะตัดรวมคลิปเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันสถานที่ต่อไป